สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ G Z T เกมชาติหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขายเสื้อนะ ซึ่งผมออกแบบไว้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นลายเซ็นนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะ G Z ถ้าคุณถามว่า T หายไปไหน ที่อยู่นี่ครับ T T เป็นไม้กางเขนนะ G Z T นะครับ Z T เดี๋ยวผมขอเติมนี่แป๊บนึงลืมไป ตัวนี้ ก็ถ้าเสื้อตัวนี้นะครับ ถ้าผมผมจะสกรีนนะครับ ผมไม่ใช้มันไม่ใช้ได้ไม่ใช้ใหม่นะผมจะสกรีนตัวละแล้วก็ก็แต่สิบท่านแรกผมลดให้เหลือเก้าสิบเก้าบาทนะ ก็ถ้าจะไปดูก็ไปดูที่นี่ครับ คิดว่าน้องใหม่บวกพิธีกรรายการเพลงลูกอมวงนู่นนี่นั่นนะครับ เบื้องหลังนะ ก็ไปดูกันได้นะครับ นะ ก็ไปดูกันได้เลยนะ ก็ขอลากันไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ